สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งนะคะจะมาบอกแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศพี่กุ้งขอขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม sub sub subscribe ให้นะคะ แล้วก็แชร์นะคะสิ่งดีๆนะคะ ที่พี่กุ้งทำเกี่ยวกับ YouTube วันนี้นะคะ พี่กุ้งก็จะมาบอกเคล็ดลับให้กับแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะว่าที่พี่กุ้งอ่ะมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างก็คือ ถ้าเราทำ หนึ่งพัน Subscribe เราจะมีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็ต่อเดือนเราจะได้เท่าไหร่นะคะ ในความคิดการเริ่มต้นของการทำยูทูบเบอร์นะคะนี่นะคะ วันนี้พี่กุ้งก็อยู่ที่บ้านนะคะ อีกหลังหนึ่งนะคะ พี่กุ้งจะมีบ้านอยู่สามหลังนะคะ แฟนคลับมานี่บางคนเขาว่าเอ๊ะพี่กุ้งโดดไปนู่นโดดไปนี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเราก็ ชอบนะคะที่มันมีอะไรที่จำเจสักเท่าไหร่นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่กุ้งก็จะบอกเคล็ดลับดีๆเลยในการดลแรงบันดาลใจสำหรับพี่กุ้งนะคะ การที่เราจะทำช่อง YouTube นะคะ จุดเริ่มต้นที่พี่กุ้งได้ทำนะคะ พี่กุ้งก็มีน้องรักมากเลยคนนี้นะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจจากเขาเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ เห็นความสามารถของเรานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าลองสมัครเล่น YouTube ไหมว่าจะมีรายได้นะคะ เราบอกมันจริงหรือเปล่า YouTube เขามีรายได้ให้เหรอ มีจริงๆนะคะ แล้วพี่กุ้งก็คิดว่าเราน่าจะทำได้ เพราะว่า คนที่เขาทักเนี่ย เขาเห็นความสามารถของพี่กุ้งแน่นอน แล้วก็พี่กุ้งก็รู้ว่าพี่กุ้งก็จะมอบสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็คติธรรมอะไรหลายๆอย่าง ก็จะมอบให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่ได้ชมวิววิดีโอพี่กุ้งนะ ก็มีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าวิดีโอนะคะ ก็คือลงเลยค่ะแฟนคลับ ถ้าเรามุ่งมั่นที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราตั้งใจนะคะในการที่เราจะทำสิ่งไหนนะคะ ตอนนี้พี่กุ้งก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ จริงๆจากใจจริงสุนิภา สิงห์ทองช่องของ YouTube ยูทูบเบอร์เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้คือเป็น Google ของ AdSense นะคะ เขาส่งมาจดหมายทางนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เขาส่งมานะคะ ก็คือก็จะมีหมายเลขข้างในเนี่ย เขาจะมีหมายเลขพินน่ะให้หกหลักนะคะ เราก็เข้าไปกรอกตามนั้นเลยค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดเขียนให้เรานะคะว่า เราจะกรอกแบบไหนนะคะ อันนี้พี่กุ้งปิดพินไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราไปกรอกลงในมือถือเราก็ได้ หรือในคอมพิวเตอร์ที่เราเชื่อมโยงกับมือถือนะคะ ก็ได้เลยนะคะ นี่คือข้างหน้าของ Google AdSense นะคะ นี่ นี่ก็เป็นเป็นเป็นความสามารถของพี่กุ้ง แล้วก็พี่กุ้งคนนี้ก็จะมอบความสุขนะคะ แล้วก็ความรู้นะคะ แบ่งปันแชร์ให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน พี่กุ้งก็ เริ่มเริ่มในการทำ YouTube เมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะวันที่ สามสิบ เดือนสิงหานะคะก็ผ่านมานี้ก็สามปีกว่านะคะแล้วพี่กุ้งเนี่ยเพิ่งจะได้พิน <laughs> เพิ่งจะได้พินนะคะเพราะว่าพี่กุ้งขอไปนะคะตอนนั้นพี่กุ้งเล่นเนี่ยก็คือเล่น YouTube เล่นอย่างเดียวเลยค่ะไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะคิดแต่ว่าเออเรามอบความสุขให้กับคนที่เขารักเราศรัทธาเรานะคะเล่นแบบว่าอืมเราก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าเราจะได้ได้เยอะได้น้อยสามปีเนี่ยพี่กุ้งยังไม่เคยได้เงินเลยนะคะแฟนคลับอันนี้พูดตรงๆนะยังไม่ได้เงินจาก YouTube เพราะพี่กุ้งยังไม่มีการยืนยันตัวตนเข้าไปแค่นั้นเองแต่พี่กุ้งก็จะลองเล่นไปเรื่อยๆลองดูซิว่า คนเขาจะเข้ามาติดตามเราไหมใช่ไหมคะว่าคนเขาชอบเราไหมเขาชอบในสิ่งที่เรา ลงวิดีโอหลากหลายนะคะพี่กุ้งก็มามามานั่งวิเคราะห์ดูนะอุ้ยคนเขาเริ่มติดตามเราเป็นพันแล้วนี่มันจากเป็นพันเนี่ยมันก็จะมี ในการสร้างนะคะเราก็ต้องมี Gmail ก่อนถ้าเรามี Gmail เราก็เป็นการทำช่องของ YouTube ได้เลยนะคะน้องคนที่รักนะคะรักมากจริงๆเลยนะถ้าพี่กุ้งได้พี่กุ้งจะให้รางวัลเขาด้วยเพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะเขาคือในช่องที่พี่กุ้งเติบโตมาได้นี่คือเพราะเขาคนเดียวเขาเป็นแรงบันดาลใจนะคะเราก็จะตอบแทนสิ่งที่เราได้นะคะแบ่งปันรายได้ซึ่งกันและกันนะคะได้ไปดูแลครอบครัวนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเรามอบสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะเรารักกันนะจ๊ะนะคะแล้วก็ ถ้าใครทำได้ หนึ่งพัน Subscribe เนี่ยกฎกติกาของ YouTube เนี่ยนะเขาเขาจะต้องให้เราเนี่ย มีผู้ติดตามนะ Subscribe อ่ะ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะแล้วก็ แล้วก็ยอดวิวนะคะต้อง หนึ่งหมื่น นะคะอันนี้ถามว่าทำยากไหม ในในความรู้สึกของพี่กุ้งนะอย่าท้อนะคะเราจงมุ่งมั่นในสิ่งที่เราตั้งใจทำนะคะอย่าท้อถ้าเราท้อแท้แล้วอะไรมันก็ไม่สำเร็จนะถ้าเราได้เปิดช่องของ YouTube แล้ว คือเราทำด้วยใจรักอย่าไปทำเพื่อเงินนะคะเราทำด้วยใจรักเราอยากให้ทุกคนน่ะมาเห็นความสามารถของเราคนเรามีความสามารถในตัว ใช้มาเลยค่ะออกมาให้หมดเลยความสามารถของแต่ละคนเพราะคนเรามีสมองมีการคิดมีจิตใจเหมือนกันแสดงออกได้เลยค่ะบางคนก็โชว์กินนะแล้วบางคนก็โชว์อ่า เรื่องต้นบงต้นไม้นะคะก็โชว์ในสิ่งที่ดีๆนะคะไม่ผิดกฎกติกาของ YouTube นะคะเพราะส่วนมาก YouTube เขาไม่ใช่ไม่ให้คนพูดคำหยาบคายนะคะส่วนมากคนพูดคำหยาบคายนี่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าการพูดคำหยาบคายเนี่ยมันเป็นมันจะไม่เป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะคะแต่บางคนเขาก็ชอบนะการด่ากันการทะเลาะกันคนส่วนมากเขาก็ชอบกันนะแต่สำหรับพี่กุ้งไม่ชอบเลยในการที่จะมาพูดคำหยาบคายหรือ จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ชอบเลยค่ะแฟนคลับนะแล้วก็ เราจะได้เงินจาก YouTube เท่าไหร่พี่กุ้งก็ทำได้ หนึ่งพัน Subscribe เอ่อแค่ไม่กี่เดือนเองนะก็ถือว่าเร็วมากแล้วพี่กุ้งก็เป็นคนที่นับถือองค์เทพเหล่าเทวดานะคะด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะคะท่านก็เมตตาและพี่กุ้งก็หมั่นถือศีลภาวนาปฏิบัติมาตลอดท่านก็จะดลบันดาลให้พี่กุ้งเนี่ย <coughs> ขอโทษนะคะ ท่านก็ดลบันดาลให้พี่กุ้งน่ะได้เรียนรู้ในชีวิตของคนในโลกของมนุษย์นี้นะคะเราจะมีเราจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะพี่กุ้งก็แชร์ประสบการณ์นะคะประสบการณ์จริงด้วยนะคะแล้วก็ประสบการณ์ของคนรอบข้างนะคะก็ขอขอบพระคุณคนที่อยู่ในช่องของ YouTube ที่ได้ ลงช่องให้พี่กุ้งนะคะและพี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณ พี่ชายนะคะคุณสมพงษ์นะคะคุณสมพงษ์เล่าขาวเนาะที่พี่กุ้งลงไว้ก็มีคนติดตามเยอะนะก็ขอขอบพระคุณท่านก็คนติดเหล้าขาวเนาะทำยังไงได้ชีวิตท่านรักแบบนั้นนะคะเราชีวิตของใครเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้แค่เราอยู่กับเขาแล้วเราก็อยู่กับเขาได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นไม่ได้อยู่แบบยั่งยืนเพราะคนเราเกิดมาทุกคน ไม่ถึงร้อยปีนะคะก็ต้องตายกันทุกคนเนาะแต่ว่าการที่เราจะตายเราก็อยู่ในโลกนี้มันถือศีลภาวนาปฏิบัติให้ดีชีวิตเราก็จะมีความสุขและเราจะทำอะไรจุดมุ่งหมายนะคะเราคืออะไรอย่าย่อท้อนะคะทำให้ได้ แล้ว YouTube เนี่ยเขาจะเป็นผลงานสำหรับเรานะคะบางทีอาจจะมีคนเขาดูถูกเรานะเอ๊ะไปลง YouTube แบบมันจะได้เงินจริงไหมเสียเวลาใช่ไหม ก็มีคนพูดนะแต่เราน่ะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองและก็ศรัทธาในตัวเอง แล้วจะดีเองแล้วพี่กุ้งก็มาดังมาดังก็คือช่วงพี่กุ้งทำยาสระผมนะคะก็คือลงด้วย สูตรผมหงอกนะคะที่ว่าใครมีผมหงอกกลับมาดกดำได้อย่างถาวรนี่ที่อันนี้พี่กุ้งจะบอกอายุตรงๆนะตอนนี้พี่กุ้งอายุสี่สิบเจ็ดนะคะย่างสี่สิบแปดแล้วนะคะนี่ค่ะนี่คือผมพี่กุ้งนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่คือผมพี่กุ้งดำไม่มีหงอกนะคะพี่กุ้งใช้น้ำหมักสูตรของพี่กุ้งเองถ้าใครอยากจะเข้าไปกดติดตามหรือเข้าไปดูนะคะช่องของ YouTube สุนิภาสิงห์ทองเข้าไปได้เลยนะคะแฟนคลับนะแล้วทำตามที่พี่กุ้งบอกเลยแล้วเห็นผลเนี่ยพี่กุ้งเนี่ยแล้วไรผมก็ขึ้นเต็มเห็นไหมคะเนี่ยเหมือน เหมือนเราจะเป็นสาวคงกระพันกลับคืนมานะคะแล้วก็ความจำเราก็จะดีเลิศเพราะว่าสูตรนั้นจะเป็นสูตรน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็ มะกรูดนะคะหรือมะนาวก็ได้แล้วก็มีพวกดอกอัญชันนะคะนั่นคือเป็นการรักษาผมพวกกระชายนะคะ เนี่ยก็คือเป็นการรักษาเส้นผมก็คือเข้าไปติดตามดูพี่กุ้งก็จะมีหลากหลายในการทำยาสระผมน้ำหมักไร้สารเคมีนะคะตัวเนี้ยพี่ดังมากเลยคนคนเข้ามายอดวิวนะล้านสี่แล้วก็พี่กุ้งก็ ลงในการยาสระผมเพิ่มอีกนะคะ ก็เฉพาะมะกรูดมะกรูดมันเป็นสรรพคุณในการรักษาบำรุงปลายประสาทนะคะแล้วเราจะเป็นสาวคงกระพันไม่แก่เร็วนี่พี่กุ้ง นะพี่กุ้งเนี่ย จะบอกตรงๆเลยนะสี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปดแล้วนะคะเราอย่าไปเครียดเครียดนะคะแล้วก็คือเราหาความสุขให้กับตัวเราก็คือ YouTube นี่คือเป็นแสดงเวทีอย่างหนึ่งที่พี่กุ้งประสบความสำเร็จได้นะคะขอให้ทุกท่านที่ยังท้อนะคะบางคนก็มีสองร้อย subscribe ยังไม่ถึง หนึ่งพัน บางทีก็ หกพันหกร้อย กว่าคนก็มี ทำเลยค่ะตั้งใจขอให้ตั้งใจจริงนะคะแล้วก็ทำคลิปนึงเนี่ยของ YouTube เนี่ยทำให้นานที่สุดวิดีโอนึงน่ะประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีได้ยิ่งดีนะคะอย่าอย่าไปทำคลิปสั้นนะคะเราพยายามทำคลิปยาวๆหน่อยนะคะเพราะว่าใน YouTube เนี่ยเขาจะมีระยะเวลาในการชมของแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านน่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเขาต้องดูวินาทีนะคะ แล้วก็ในช่องของ YouTube เนี่ยเขาต้องบังคับด้วยนะกี่ชั่วโมงในการที่เขาจะต้องดูบางคนอ่ะสี่ สี่พันชั่วโมงเลยนะ การที่คุณจะเข้าได้ถึงได้เงินจาก YouTube ไม่ใช่ง่ายๆอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ง่ายเสมอต้นเสมอไปสิ่งที่แน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนขอให้เราจงตั้งใจทำนะคะอย่าย่อท้อนะคะสรรหาสิ่งดีๆนะคะทำไมคนอื่นเขาทำได้ทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ใช่ไหมอย่างพี่กุ้งคนนึงเนี่ยก็อายุก็ สี่สิบเจ็ดแล้วนะพี่ยังมีแรงบันดาลใจในการทำเลยเพราะว่าการที่เราทำแล้วเราก็สามารถแบ่งแชร์ประสบการณ์ไปนะคะเราได้บุญด้วยได้บารมีด้วยคนไหนเขา ชอบเราเขาก็กด Subscribe ให้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะพี่กุ้งก็มีความสุขนะคะในการที่เราทำช่อง YouTube วันนี้พี่กุ้งก็เลยมีการยืนยันตัวตนเพราะว่าครบสามปีกว่าแล้วค่ะแฟนคลับเงินก็เยอะเหมือนกันนะ สามปีพี่กุ้งเป็นการสะสมนะสะสมยอดเงินนะพี่กุ้งยังไม่เอาเงินทันทีนะคะบางบางท่านบางท่านก็ถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้วก็ทำไปสักถ้ามีคนติดตามแล้วมีโฆษณาลงบ่อยๆนะคะถ้าไม่มีใครข้ามโฆษณาได้ก็ยิ่งดีนะเพราะว่ามันจะมีรายได้ตรงช่องนั้นนะคะแต่ถ้าใครชอบโฆษณาก็กดไลค์กดชอบถูกใจได้แบ่งแบ่งเบากันได้แบ่งปันกันได้นะคะแฟนคลับอย่าไปย่อท้อนะคะอดทนในการทำธุรกิจของ Google AdSense นะคะเขาแจกจริงให้จริงนะคะแล้วก็ให้รางวัลจริงตอนนี้พี่กุ้งคนติดตามพี่กุ้งตอนนั้น หนึ่งพัน คนเนาะแต่ตอนนี้ครบมาสามปีแล้วนะคะยอดเงินเขาก็บอกเงินมาตลอดแต่พี่กุ้งขอปิดยอดเงินนะคะแต่ถามว่าเยอะไหม ก็ขอขอบพระคุณ ก็ขอขอบพระคุณก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้สบายเราสามารถทำบุญได้ถวายโลงศพบ้างทำบุญช่วยกับคนยากจนได้ หรือจะทำบุญกับคนที่เขาเห็นคุณค่าของเงินเราก็อยากจะทำบุญบางทีพี่กุ้งขับรถไปไหนพี่กุ้งเห็นคนขายพวงมาลัยตามถ้าเราได้ไปต่างจังหวัดเนาะไปแถวเมืองพลบ้านไผ่เนี่ยก็จะมีทั้งทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กเล็กเขาก็จะขายพวกพวงมาลัยขายผลไม้พี่กุ้งจะมักจะยื่นเงินให้เขาหนึ่งร้อยบาทบางทีก็สี่สิบบาทห้าสิบบาทก็แล้วแต่เป็นบางคนไปถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้เยอะหน่อยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงแก่ก็จะให้เยอะหน่อยถ้าเป็นหนุ่มเป็นผู้ชายหนุ่มหน่อยแล้วก็ให้สักสี่สิบบาทก็เป็นอาหารสักจานนึงก็แบ่งแบ่งปันนะคะแล้วก็วันไหนพี่กุ้งไปติดไฟแดงตรงไหนพี่กุ้งก็จะยื่นแบ่งปันความสุขให้เขา นั่นแหละค่ะพี่กุ้งเนี่ยเกิดมาเป็นผู้ให้นะแต่ไม่ใช่ผู้รับพี่บอกทุกๆท่านเลยนะแล้วพี่กุ้งก็ ทำ YouTube มาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถึงเวลาที่พี่กุ้งก็มันยอดเงินในการครบกำหนดแล้วก็มีการที่เราต้องเสียภาษี นะคะเสียภาษีแล้วนะคะที่ ของ ที่เป็นดอลลาร์ของเงินเป็นเงินดอลลาร์นะเงินส่วนมากก็จะให้เป็นดอลลาร์แล้วก็มาเทียบเป็นเงินไทยจะขึ้นจะสูงจะต่ำก็แล้วแต่ตรงนั้นพี่กุ้งไม่ได้คิดตรงนั้นคิดตรงที่ว่าเรามีความภาคภูมิใจนะคะที่พี่กุ้งประสบความสำเร็จในช่องของ YouTube เพื่อให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอพี่กุ้งก็จะลงอีกคลิปหนึ่งที่ดังๆก็คลิปของเชื้อรานะคะในเล็บนะเพราะว่าพี่กุ้งมีประสบการณ์พี่กุ้งเป็นจริงนะคะแล้วพี่กุ้งก็แนะนำแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านไปหมดแล้วก็คือเกี่ยวกับครีมวัสลีนตาว่านหางจระเข้ที่พี่กุ้งลงในช่องของ YouTube คนก็ติดตาม สองแสน กว่าเกือบ สามแสน นะก็ขอขอบพระคุณแล้วก็ทักทายเข้ามาถ้าใครไม่มีครีมวัสลีนตาว่านหางจระเข้ก็ทักทายมาได้พี่กุ้งยินดีส่งให้นะคะ จะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆหรอกค่ะเพราะว่าวัสลีนตาว่านหางจระเข้กระปุกนึงก็ยี่สิบห้าบาทแต่ก็คิดค่าส่งของเคอรี่แค่นั้นเองแต่พี่กุ้งไม่ได้คิดค่าเสียหายเลยแต่แต่บางทีแฟนคลับเขาก็น่ารักนะเขาก็โอนเงินมาเกินให้พี่กุ้งก็ส่วนหนึ่งพี่กุ้งก็เอาไปทำบุญนะคะเราทำบุญเพราะว่าคนเราตายไปก็ไม่ได้เงินไปสักบาทหรอก เราอยู่ในโลกของมนุษย์เนี่ยอยู่ให้มีความสุขนะคะสุขกายสุขใจ อย่าไปดิ้นรนหาความทุกข์เลยนะคะคนเราเนี่ยเกิดมาก็ใช้กรรมของตัวเองให้มันหมดไปแล้วกัน เราก็จะได้ไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกันนะคะหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำส่วนเงินที่เราจะได้จาก YouTube ก็คือหนึ่งการโฆษณานะคะแล้วก็ สองเป็นยอดวิวนะคะคนที่ดูแชร์เยอะๆนะมีการแชร์นะคะนั่นแหละค่ะเงินเขาจะจ่ายเป็นแบบให้เราแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับคนไหนที่เขาจะดูเป็นกี่ชั่วโมงหรือเขาดูเต็มหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยตัวสำคัญเลยนะคะก็คือเราตั้งใจทำจริงๆไม่ต้องอายค่ะแฟนคลับไม่ต้องอายเลยนะคะเราต้องมีความกล้าแสดงออกนะคะ ตอนนี้พี่กุ้งก็เล่นทั้ง TikTok ด้วยนะแล้วก็เล่นท่าแล้วพี่กุ้งก็มี Facebook ของพี่กุ้งด้วยนะคะก็จะมีการแชร์ทั้ง Facebook ด้วยนะคะพี่กุ้งตอนนี้พี่กุ้งก็ว่าจะทำเสื้อขององค์พญานาคนะ ก็จะทำเสื้อให้กับแฟนคลับที่น่ารักที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งนะตอนนี้กำลังออกแบบของเอ่อองค์พญานาคที่พี่กุ้งนิมิตเห็นนะก็ถ้าใครอยากจะบูชาก็บอกเดี๋ยววันไหนพี่กุ้งลง YouTube ทุกท่านอยากจะได้ก็ราคาไม่แพงค่ะแล้วก็ปลุกเสกด้วยองค์เทพเหล่าเทวดาแล้วทุกท่านจะหมดความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความสุขรอดปลอดภัยสุขกายสุขใจคิดสิ่งไหนสมใจมุ่งมั่นปรารถนานะคะนี่แล้วก็พี่กุ้งก็สำเร็จแล้วพี่กุ้งได้ YouTube นะคะนี่เป็นพินนะคะนี่คือที่อยู่นะคะของพี่กุ้งนะคะแฟนคลับนี่ทำเลยนะคะไม่ต้องไปท้อนะคะ ยังไง เราทำได้อย่างแน่นอนพี่กุ้งให้กำลังใจทุกๆท่านเลยค่ะ นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องเงินว่าเขาจะได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ขอให้เราอัดคลิปวิดีโอแต่ละครั้งเนี่ย เจ็ดถึงแปดหรือสิบหรือยี่สิบนาทีก็ได้นะคะอย่าอย่าอย่าคลิปสั้นนะคะเอายาวๆแล้วก็ลงบ่อยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว YouTube เนี่ยยูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็จะรันให้เรานะคะคนยิ่งไม่ค่อยลงเนี่ย อะไรมันก็จะไม่วิ่งนะเราต้องมี ในการทำงานอ่ะเราต้องมีความขยันเหมือนกันฉันใดฉันนั้นการทำช่อง YouTube คุณต้องมีเบี้ยขยันนะคะคุณต้องขยันนะคะในการทำ YouTube นะคะลงวิดีโอบ่อยๆหรือเป็นการถ้าถึง หนึ่งพัน Subscribe มีวิดีโอหรือมีวิดีโอเข้าแล้วก็มีโฆษณาเข้า นะคะ เขาก็ จะจะมีรายได้เข้าถ้าบางคนก็ถึงหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยดอลลาร์เขาก็โอนเงินให้แล้วก็ ส่วนพินเนี่ยพี่กุ้งได้รับหมายเลขหกหลักแล้วพี่กุ้งก็จะต้องไปกรอกลงใน คอมพิวเตอร์นะคะที่เราเปิดบัญชีไว้กับแบงค์ไหนก็ได้ค่ะกสิกรไทยพาณิชย์กรุงศรีอะไรเงี้ยธกสหรืออะไรแล้วแต่นะคะที่เรามีเลขที่บัญชีอยู่เราก็แจ้งนะคะแจ้งไปเลยค่ะแจ้งให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ ก็ไม่นานนะคะก็ไม่เกินเดือนกว่าๆเราก็ได้เงินตรงจุดนั้นเขาก็ตามไปทำตามระเบียบกฎกติกาแต่ขอให้เราเล่น YouTube แบบอ่าตามกติกาของเขาให้อ่านให้เข้าใจนะคะแฟนคลับบางท่านเนี่ยไปลง สิ่งที่รุนแรงมากเกินไปเขาก็จะ เขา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 จะบล็อกเลยนะ แล้วเขาก็จะเป็นการเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเลยนะถ้าเตือนแล้วถ้าเรายังไปลงเกี่ยวกับการประหัตประหารกันหรือการพูดคำหยาบหยาบคายเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเสนอนะเขาอยากให้ทุกคนได้ความรู้ความสามารถของแต่ละคนนะคะแฟนคลับนะนี่แหละค่ะเป็นการจุดเริ่มต้นของพี่กุ้งมีแรงบันดาลใจนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะคนที่ ชี้นำชี้แนะพี่กุ้งมาสม่ำเสมอแล้วก็พี่กุ้งก็ยินดีนะคะที่จะรับคำชี้นำชี้แนะจากแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่ให้ขวัญให้กำลังใจมีการติการชมเป็นธรรมดาค่ะยิ่งชมยิ่งติมาได้ยิ่งดีนะคะพี่กุ้งยินดีนะคะที่จะปรับปรุงนะคะในช่องของพี่กุ้งเองนะคะ แล้วก็ ถ้าใครนะคะอยากได้ครีมวัสลีนตาว่านหางจระเข้ก็ทักมาก็คือเบอร์มือถือพี่กุ้งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่งนะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ทักเข้ามาได้ค่ะนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ ทักมาได้นะคะ พี่กุ้งยินดีช่วยเหลือ ก็ตอนนี้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านก็ทักเข้ามาแล้วก็หายเกือบทุกคนแล้วนะคะ แฟนคลับนะ คนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเอยตัวเนี้ยครีมตัวเนี้ยดีมากเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพง เพราะพี่กุ้งเจอประสบการณ์จริงก็คือพี่กุ้งเคยเป็นเชื้อราในเล็บมาก่อน เพราะว่าพี่กุ้งก็ชอบเปลี่ยนสีผิวบำรุงผิวเนาะ มันนี่ไปเอิญพี่กุ้งไว้เล็บยาว มันนี่มันสิ่งสกปรกมันเข้าไปในเล็บ แล้วมันนี่ก็เอาออกไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็เป็นเชื้อรา มันนี่เชื้อราพี่กุ้งไปหาหมอไม่หายนะ แต่มาหายตรงที่ว่าป้า ป้าเขาแต่ก่อนเขาเคยเลี้ยงหมูนะคะ เขาขายหมูแล้วเขาก็แนะนำว่า เอ้ย เอา เอา เอาวัสลีนตาบ้านหางจระเข้ตัวนี้สิ เดี๋ยวจะดี พี่กุ้งก็ลองทาดู ทาทุกวันเลยนะคะ แล้วเราก็ตัดออก ตัดเล็บแล้วก็เอาเขี่ยขาวๆขุยๆที่อยู่ในเล็บน่ะออกนะคะ ทำบ่อยๆ ทาบ่อยๆ แล้วจากนั้นมาเล็บใหม่ก็จะมาแทนที่นะคะ ก็ขอให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่พี่กุ้งก็ได้ Google AdSense แล้วนะคะ ไม่ต้องท้อนะคะ สู้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจแล้วสิ่งเนี้ยจะทำให้เรามีเงินใช้นะคะ ในเศรษฐกิจแบบนี้โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ พี่กุ้งก็อยากอวยพรนะคะ ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ ห่างไกลจากโควิดนะคะ เรากลับมารักษาตัวเราหรือเรามากินพวกสมุนไพรกับตัวเราก็คือฟ้าทลายโจรนะคะ พี่กุ้งเนี่ย คนหนึงก็ชอบกินฟ้าทลายโจรนะ ชอบกินมากเลยนะคะ แต่ถ้าเรามีอาการเป็นไข้หวัดเนี่ย เราค่อยกินฟ้าทลายโจรนะคะ แต่ถ้าเราไม่เป็นก็อย่าไปกินต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าทุกอย่างกินมากไปก็อันตรายนะคะ นี่ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ได้แล้วจ้า แล้วก็เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะไปแบงค์นะคะ แล้วก็จะไปขอโค้ดเขานะคะ ของแบงค์เตือนพี่กุ้งใช้ของแบงค์ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็คือเราก็จะต้องไปคุยกับเขานะคะ แล้วก็ทำให้ถูกต้องนะคะ คือช้าหน่อยนะคะ ช้าหน่อยแต่เราก็ประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนน่ะอย่าไปอย่าไปถามว่าเมื่อไหร่จะครบพัน เมื่อไหร่จะครบหมื่น เมื่อไหร่จะครบแสน ไม่ต้องละค่ะแฟนคลับ เราทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเพลินเลยละค่ะ แก้เหงา แก้เครียดได้นะคะ เราตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเรา เพื่อนที่ดีที่สุดก็คือตัวเรานะคะ แฟนคลับนะ ก็เหมือนเราทำอะไรแล้วแต่ก็เหมือนเงาอ่ะ เงาติดตามตัวเราฉันใดฉันนั้น เพื่อนที่ดีที่สุดก็คือตัวเรา เรารักเพื่อนคนนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เราไม่ต้องมีเพื่อนมากมายก็ได้นะคะ เราอยู่กับตัวเราเอง แล้วเราก็มาแสดงเวทีไปด้วยกันของ Google AdSense แล้วก็พี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตาม คนไหนที่มาติดตามพี่กุ้ง พี่กุ้งก็ติดตามติดตามกลับนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ขวัญกำลังใจพี่กุ้งสม่ำเสมอนะคะ เย่เลยนะคะนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะนี่นะคะทำเลยนะคะแฟนคลับ ขยันทำไปเรื่อยๆนะคะ บางคนเขาก็ได้ประมาณสัก ยี่สิบดอลลาร์สามสิบดอลลาร์ก็ยังมีกำลังใจนะทำไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็มีคนเข้ามาติดตามเราแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ตอนนี้พี่กุ้งก็ได้ผู้ติดตาม หนึ่งแสนนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย subscribe แล้วค่ะตอนนี้พี่กุ้งก็ถือว่าได้โล่เงินแล้วนะแต่นี่เดี๋ยวโล่เงินก็คงจะตามมาอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ต่อไปพี่กุ้งก็มุ่งมั่นไปถึงโล่ทองเลยนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านติดตามผลงานพี่กุ้งไปตลอดและพี่กุ้งก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะที่แนะนำนะคะแล้วก็ ให้ความรู้นะคะ แล้วก็เอาประสบการณ์จริงเลย ให้กับที่น่ารักทุกท่านแฟนคลับเลยนะคะ ในถ้าเกิดใครผมงอกนะคะหรือใครอยากจะอ่อนกระเยาว์วัยไปดูสูตรผมงอกกลับมาดกดำด้วยไร้สารเคมีเข้าไปติดตามพี่กุ้งได้เลยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยผมพี่กุ้งนะคะเนี่ย ผมพี่กุ้งเป็นคนเส้นเล็กๆเองค่ะเนี่ย นะแต่ดำไม่มีงอกเลยนะคะ เพื่อนพี่กุ้งอ่ะอายุก็สี่สิบเจ็ดปีเขาก็งอกเต็มหัวแล้วนะแต่พี่กุ้งไม่งอกแล้วยังจะเป็นสาวคงกระพันนะคะพี่กุ้งนี่ก็นี่ สวยไหมคะ <laughs> อ่าก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะที่ให้กำลังใจพี่กุ้งสม่ำเสมอมาสามปีกว่าแล้วค่ะขอบพระคุณอย่างสูงและพี่กุ้งเนี่ยก็มีของขลังนะคะส่วนมากก็จะโด่งดังเรื่องของขลังก็คือจะมีลูกกอกแมวลูกแมวนะคะคนไหนที่เขามีลูกกอกแมวลูกแมวหรือมีกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะแล้วพี่กุ้งก็จะมีเบี้ยแก้นะคะแล้วก็จะมีของขลังมีมีมีคดด้วยนะคะคดจักจั่นอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็น่าที่จะมีเหมือนกันบางคนก็มามีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พี่กุ้งก็มีการปลุกเสกไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ด้วยนะคะถ้าใครอยากจะมาสร้างบารมีหรือจะจะจะบูชากับพี่กุ้งนะคะราคาเป็นกันเองค่ะไม่แพงเพราะว่าปลุกเสกด้วยองค์เทพเหล่าเทวดาด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะคะแล้วก็พร้อมด้วยเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะนี่ แล้วพี่กุ้งรวยจริงๆนะรวยทรัพย์รวยบุญรวยบารมีนะคะเงินทองเราเอาไปไหนไม่ได้หรอกค่ะแฟนคลับนี่บูชาวันนี้ก็มีคนมาสั่งหลวงพ่อรวยสอง สองเหรียญนะคะที่น้องโจ้นะคะที่อยู่ เมืองเลยนะคะเขาด้วยแรงเขาศรัทธานะคะเขาก็รักและเคารพพี่กุ้งนะคะแล้วก็ศรัทธาด้วยองค์เทพ คนไหนได้คนนั้นรวยนะจ๊ะไม่แพงนะคะก็ถ้าใครอยากรู้ก็ทักทายมาสอบถามได้นะคะแล้วก็พี่กุ้งก็จะทำเสื้อขององค์พญานาคออกมาก็เร็วๆนี้ละค่ะก็จะมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่พี่กุ้งได้ของ Google AdSense นะคะ สู้ๆให้กำลังใจ ทุกๆท่านนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านเลย ขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะ บ๊ายบาย